อันนี้โลเท่าไหร่คะเนี่ย
จะถ่ายรูป
เอาฉ่ำๆเลยคุณลุง
อันนี้โลละ300คิดไป250ครับ อันนี้ก็ข้างล่างนี้คิดไป100เลย200 400อันนั้นโลละ100
คุณลุงแล้วอันนี้ราคาเนี่ย อันนี้หวานดีเนาะอย่างเงี้ย
ก็มันร่วงครับก็หวานมันลูกก็หวาน
อย่างนี้ลวกได้ไหมเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เลยค่ะ ชอบร้านลุงอ่ะสะอาดมากเลยอ่ะ
กลัวโควิดมากกว่า
ค่ะ
กลัวตายกลั
ร้านอื่นเขาไม่ใส่ถุงมืออย่างนี้นะ
วใจครับ
คนขายเขาไม่ใส่ถุงมือเลยค่ะ
นะครับ
แต่ร้านนี้ดีมาก
จะมีคนมาขายให้กับ
<laughs>
มีถุงมือบริการนะครับใส่ได้เลยครับใส่ถุงมือแล้วน่ากินได้
ค่ะ ใส่ให้หนูเลยค่ะกิโลหนึ่งเร็ว
เอาไว้พร้อมก่อน
แบบนี้เลยนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
เอาครบก่อนเลยคุณลุง
อร่อยค่ะอร่อยตะกี้พี่ชิมแล้วอร่อย กรอบๆหวาน
แล้ว อันนี้เลือกไม่ได้
ๆอ๋อ
เลือกไม่ได้
เอาแบบพวงนี่สิอร่อยดี
ไปกินเล่นในรสหวานนี่น่าจะ
อ๋อแล้วแบบอยู่ในถาดนั้นขายไงคะ
100มันเป็นลูกร่วงไงแต่มันน่าจะหวานดีนะ
อ๋อ อ๋อ
ถ้าเจ้า
เหรอคะ
ครับอันนี้มันยังไม่ค่อยสุกเต็มที่
มันมีขายตลอดปีไหมคะ
นี่เท่าไหร่คะเนี่ย
มีแค่ช่วงเดือนสิงหานี้ก็หมดแล้วครับปี
อันนี้ 300เหรอ 300 นี่ 250
อ๋อสิงหา
ละครั้ง ปีสำหรับปีนี้มีตั้งแต่วันที่1 กรกฎาคมจนถึงปลายสิงหาครับ
อ๋อ มีแค่2 เดือนเหรอคะ
ครับประมาณนี้ครับ
เผื่อเดือนหน้าหนูผ่านมาหนูก็จะมาแวะอีกเพราะว่าหนูมาทุกเดือน
ยินดีครับ ยินดีเลยครับ
<laughs> ใช่
กำลังเลือกลูกใสๆให้อยู่
ครึ่งเดียว
ค่ะ
แล้วก็อันนี้เรา
เชิญเลยครับเรามีถุงมือบริการนะครับ
นี่ก็เป็นสวนอินทผลัมสวนลุงจ้อยนะคะ
อันนี้เลือก
อยู่อำเภอโคกสำโรงค่ะ
อันนี้เลือกได้อยู่เนาะ
ก็ขายไม่แพงนะ แพงสุดก็คือกิโลละ300แต่ที่พี่อ้อซื้อก็คือ250นะคะ ก็หวานกรอบอร่อยมากเลยค่ะ คุณลุงใจดีค่ะ แล้วก็ ร้านนี้ก็สะอาดมากๆเลยค่ะ
แถมให้นะครับ
โหคุณลุงแถมให้ด้วยค่ะเนี่ยใจดีมากๆเลยค่ะ ถ้าใครแวะมาแถวนี้ก็ มาซื้อได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะคุณลุงขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เขียวๆไม่อยู่
โอเค น่าทานมากเลยค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะที่พี่อ้อซื้อนะ1 กิโล